แฟนคลับดีใจ UrboyTJ กลับมาสดใสออกไปใช้ชีวิตพบปะเพื่อนๆ หลังจากที่ UrboyTJ ได้ออกมาโพสต์ถึงอาการป่วยโรคซึมเศร้าไบโพลาร์รู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิตมาหลายเดือน จนได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง จึงขออนุญาตพักรักษาตัว และล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนเสร็จแล้ว นักร้องคนดังก็ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ภาพออกมาใช้ชีวิตข้างนอกพบปะเพื่อนพี่น้องแล้ว โดยเขียนแคปชั่น ออกมาเจอพี่ๆน้องๆวันอาทิตย์บ้าง แฮชแท็กรูปอยู่ในสตอรี่ครับ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ และต่างบอกว่าหน้าตาดูสดใสขึ้นมาก เมื่อไปดูในสตอรี่ไอจีของเจ้าตัว ก็จะเห็นภาพที่อยู่กับแก๊งเพื่อน อีกทั้งยังได้ร่วมงานวันเกิดของพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยอีกด้วย และหากวันนี้โอ๊ตปราโมทย์ไม่ติดโควิด ก็จะมีการเข้าร่วมกิจกรรมไลฟ์จับไมค์ไลฟ์ฝนกับเพื่อนศิลปินอีกหลายคนด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ